สวัสดีครับพบกับผมไก่ชนบรรหารฟาร์มครับก็อยู่กับผมกับบรรยากาศเย็นๆที่ซุ้มเหมือนเคยนะครับพอดีฝนก็เพิ่งลงมาเนาะ ก็เลยแฉะไก่ก็เลยหลบๆหมดเลยอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ซุ้มยามเย็นๆนะครับบรรยากาศดีๆหน่อยบ้านนอกบ้านนอกครับประมาณนี้เนาะ ก็ ด้านซ้ายมือก็หันไปทางทิศตะวันตกก็จะเป็นภูเขาเลยทิศตะวันตกออกก็เป็นเขาล้อมรอบหมดครับ ที่นี่คืออำเภอคลองลานครับจังหวัดกำแพงเพชรเนาะ ก็ต้องพูดให้ฟังประมาณนี้ นะครับก็สำหรับวันนี้ ก็จะมาเล่าเรื่องเกล็ดให้ฟังเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นเกล็ดอะไรกัน สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องเกล็ด เกล็ดเหมือนทุกเคยเลย จนบางคนดูบอกโอ้พี่ผมเบื่อแล้ววะ พี่เอาแต่เรื่องเกล็ดมาพูดเอาเรื่องอื่นมาพูดให้ฟังบ้างดี ไม่เกล็ดมันมีเยอะตำราบรรพบุรุษเราสะสมกันมาเนี่ยมันมีเยอะมีหลายเกล็ดมีเยอะกว่านี้อีกนะผมคัดเฉพาะไอ้เกล็ดที่ผม เจอประจำแล้วก็รู้จักแล้วคุ้นเคยมาเสนออย่างเดียวนะ ไอ้เกล็ดที่ว่าแปลกๆประหลาดอย่างอะไรนะ บัวบานรีบหรือบัวบานอะไร ดอกบัวตูมอะไรพวกนี้ผมไม่เอามาพูดนะผมเอาแค่เนื้อมาพูดอย่างเดียวนะก็ทนฟังกันหน่อย ทุกคลิปเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องเกล็ดดีๆกันหมดละ เดี๋ยววันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องเกล็ดไม่ดีกันบ้าง อ้าวบางคนก็งงว่าเอ้ยพี่มันมีแบบนั้นด้วยเหรอ มีครับมีเกล็ดไก่อะมันมีทั้งเกล็ดดีและเกล็ดไม่ดีแต่เกล็ดไม่ดีเนี่ยผมจะยกตัวอย่างแค่เกล็ดเดียวก็พอ ก็คือเกล็ดขัด เกล็ดขัดนะครับ เกล็ดขัดนะ บางคนพูดไปก็จะนึกออกอ๋อเกล็ดขัดเป็นแบบนี้ ลักษณะของเกล็ดขัดนะครับก็คือจะอธิบายกันง่ายๆว่า เป็นสมมุติว่าเป็นเกล็ดเรียงสองแถวลงมา ยาวลงมาอย่างนี้เนาะยาวลงมาแล้วมีเกล็ดหนึ่งแทรกตรงกลางปั๊บ คล้ายๆดาวล้อมเดือนน่ะ แทรกตรงกลางปั๊บ อันนั้นเขาเรียกเกล็ดขัด อันนั้นเขาเรียกเกล็ดขัดนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยพูดในตำราของที่ EP ก่อนๆที่ผมว่าตำราผมอ่ะไอ้สี่ดาวไอ้สี่ดวงเนี่ยมันไม่ใช่ดาวล้อมเดือน ก็นั่นแหละมันคือเกล็ดขัด ตำราที่ผมเรียนมาเขาบอกว่าเกล็ดไล่ลงมาเนี่ยดาวล้อมเดือนมันต้องมี5แฉก ไอ้4แฉกเนี่ยมันคือเกล็ดขัด ก็คือว่ามันจะมี ขวาบน ซ้ายบน ซ้ายล่าง ขวาล่าง แล้วก็มีตรงกลางเป็น5แต้มแบบเนี้ยเขาเรียกเกล็ดขัด แต่ถ้ามี6แต้มตรงกลางด้วย อันนั้นน่ะคือดาวล้อมเดือน ก็ต้องอธิบายกันคร่าวๆประมาณนี้ให้เพื่อนๆฟังว่ามันเป็นลักษณะเนี้ย เดี๋ยวถ้าเกิดผมหารูปไก่ที่มีแข้งเกล็ดขัดได้ ผมจะเอามาขึ้นให้เพื่อนๆดูแล้วกันเอาประมาณนี้เดี๋ยวพยายามหาเลย แล้วก็ทำลงไปใน EP คลิปนี้เลยแล้วกัน เนาะว่าเนี่ยเกล็ดขัดเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ก็คือเอาง่ายๆเกล็ด2แถวเรียงลงมาแล้วก็มี เกล็ดหนึ่งแต้มตรงกลางอันนั้นเกล็ดขัดทันที อธิบายประมาณนี้ ส่วนเกล็ดขัดเนี่ยมันจะเป็นยังไงไก่ตัวที่มีเกล็ดขัดนะครับถ้ามี2ข้างถือว่าไม่ใช่เกล็ดขัดนะ จะอธิบายแบบนี้เอาเรื่องสรรพคุณมันก่อนแล้วกันเนาะ สรรพคุณมันเนี่ย ไก่ตัวใดมีเกล็ดขัด ไก่ตัวนั้นน่ะมีโอกาสตาบอด สูงครับ ขัดข้างไหนข้างนั้นตาบอด เวลาไปตีมีโอกาสตาบอด ในตำราเขาพูดอย่างนี้อาจารย์ที่สอนมาเขาพูดอย่างนี้ว่าตัวไหนมีเกล็ดขัดนะเสี่ยงตาบอดเนอะไก่ตัวเนี้ยเขาเรียกเกล็ดบอดหรือเกล็ดขัดนะครับอันนี้ ส่วน เกล็ดขัดเนี่ย จะพูดแบบนี้ว่า ถ้ามีข้างซ้ายตำแหน่งที่เดือย นะครับตำแหน่งเดือย มีข้างขวาตำแหน่งที่เดือย ทั้งสองข้างมีเหมือนกันไม่ถือว่าเป็นเกล็ดขัดนะครับต้องพูดแบบนี้ แต่ถ้าทั้งสองข้างมีคนละตำแหน่งกันถือว่าเป็นเกล็ดขัดทั้งคู่ทั้งสองข้างนะคือบอดสองข้างนะ แต่ว่าเรื่องนี้ จะเชื่อได้ไหมหรือไม่ได้อันนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณของผู้ฟังแล้วกันเนาะแต่สำหรับตัวผมเองอ่ะเชื่อ 50-50 แล้วกัน สมผมเชื่อ 50-50 เรื่องเกล็ดขัดนะ ก็วันนี้ก็เอาความรู้ดีๆประมาณนี้มาฝากเนาะเกล็ดขัดเกล็ดไม่ดีก็มี เกล็ดไม่ดีก็ผมก็ จะ ให้เพื่อนๆทราบเพียงแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็พอละเพราะว่าตัวนี้จะเป็นจุดสังเกตง่ายที่สุดเวลาไปเปรียบไก่ตีกันหรือว่ายังไงกัน นะครับหรือว่าไปเลือกซื้อคัดสรรไก่กัน โอเคเดี๋ยวยังไง ก็เรื่องเกล็ดก็เข้ารูปเข้ารอยกันหมดละ EP ถัดไป จะมาสรุปให้ฟังทั้งหมดเลยแล้วกัน ว่าเรื่องเกล็ดเป็นยังไง ป่ะเดี๋ยวยังไงมาสรุปกันให้ฟัง